ตัวเปิดตัวเปิด ตัวเปิดนะครับเดี๋ยวพูดพูดถึงตัวเปิดก่อนนะครับ งวดนี้ใครชอบเลขอะไรบ้างมีไหม สวัสดีค่ะแชร์แล้วสองแชร์คุณนงนุชนะครับใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มเลยนะครับ ผู้ใดบ่มีกลุ่มนะครับใครไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะ นะครับอ่า ไม่ยากจ้ะไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงรัฐบาลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับรัฐบาลงวดนี้นะ นะครับ รัฐบาลงวดนี้ ตอนนี้ผมยังสรุปให้ไม่ได้นะว่าจะฟันเลขอะไรนะครับฟันตัวใด กันตัวใดนะครับตอนนี้ยังสรุปให้ไม่ได้แต่วันนี้นะครับแต่วันนี้ผมได้เลข เลขตัวเปิดมานะครับคู่นี้บอกเลย อัน บอกเลยนะครับว่าเลขคู่นี้นะ หนึ่งนะครับดังแน่นอน <laughs> หนึ่งเลยหลักๆเลยดังแน่นอน เฝ้าเด้อนะครับอันนี้ยิ่งตัว ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าตัวก่อนอันอีกพี่น้องนะครับอันนี้ยิ่งกว่าเลขก่อนอันอีกปกติผมจะให้เลขก่อนอันใช่ไหม แต่ตอนนี้นะครับตัวเปิดนะครับตัวเปิด กับเลขก่อนอันนะครับผมบอกเลยนะครับ เฝ้าเลย เด้อพี่น้องนะครับเฝ้าเลยนะครับถ้าได้วันนี้แล้วนะครับ ลอตเตอรี่มาย่ำใด เอาไว้ก่อน นะครับเอาไว้ก่อนนะเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะดังกับเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเข้านะครับสูง นะครับสูงนะ เพราะว่าเลขชุดที่ผมให้ไปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมให้ไปอ่า งวดงวดแรกๆเนาะงวดงวดแรกๆเลยนะครับที่เริ่มแตกมาสี่งวดติดนะ งวดแรกสายรูดแตกนะครับ นะงวดแรกนะครับสายรูดแตกอันนี้ว่าปานใด งวดต่อมานะครับเลขอ่าเลขระวัง ชุดเลขระวังแตกนะครับเก้าห้าห้าเก้านะครับชุดเลขระวังแตกไปแล้วหนึ่งนะต่อมาชุดที่สองนะครับนะชุดเลขที่สองนะครับคือเลขสายด่วนแตกไปอีกนะครับแตกไปแล้วสองชุด นะครับแล้วก็ <coughs> แล้วก็ เลข งวดที่สี่นะครับคืองวดวางยานี่เลขทูบนะครับเลขทูบแตกไปสามโตนะครับ รวมๆแล้วนะครับมันแนวทางผมบ่ได้แตกชุดเดียวบ่ได้แตกชุดเดียวกันนะครับนะถ้าใครจะตามตามเลขระวังก็ได้ตามเลขสายด่วนก็ได้หรือตามเลขทูบก็ได้ นะครับแต่งวดนี้นะครับ มักนะครับคือมักตัวเปิดตัวนี้มักมักแข้งอีหลี <laughs> ใครจะตามตามได้นะรีบตาม ลอตเตอรี่มาจับเอาเลยนะครับ นี่ออกงวดหน้าหรือออกหรือออกสองงวดหน้าที่จะถึงเนี่ยนะครับ มันเป็นแบบนี้บ่อยมากนะ นะครับเพราะฉะนั้นใครจะตามเลขดังงวดนี้ก็ตามได้แต่งวดหน้าอย่าลืมตามอีกเด้อ อย่าลืมตามอีก นะครับ <laughs> อย่าลืมตามอีกนะ นะบ่แม่นว่าตามเลขดังงวดนี้งวดหน้าคิดว่ามันบ่ดังคิดว่ามันบ่มา เดี๋ยวเดี๋ยวได้หงายหลังนะ <laughs> หงายหลังหลายคนแล้วนะครับ นะทำหน้าที่แล้วค่ะขอบคุณครับสวัสดีคุณติ๋มครับมาช้าได้มือเนี่ย <laughs> นะ อ่ะเช็คชื่อหน่อยนะครับทุกคนจ๋า จุดวันนี้แน่นอนนะอ่ะ ตัวเปิดนะครับตัวเปิดรัฐบาลสิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่ครับผิดถูกประการใด นะครับบอกผมได้เด้อนะครับนะตัวเปิดนะตัวเปิดรัฐบาล เลขทูปบ่อันดอกอาจารย์แมนบอนะครับเลขทูปมันเป็นเลขสามตัว อันยากอยู่นะครับนะอันยากอยู่คำว่าไปตรงกับอ่า เลขเลขอ่าที่เข้าเจ้าดังๆอยู่แล้วนะครับนะ ถ้าไปตรงกับเขาก็ เออก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลย <laughs> อ่ะ มีเลขเจ็ดครับตัวเปิดมีเลขเจ็ดทุกคนชอบไหม ตัวเปิด ตัวเปิดรัฐบาลในนี้นะครับมีเลขเจ็ด มีเลขเจ็ดนะครับมีผู้ใดมาบอ น้อยนะครับน้อยน้อยที่จะอ่าที่จะมีคนมาป่วนนะโดนมีคนมาป่วนนะนะครับเบิ้งทุกทุกไลฟ์สดนะ อย่าอย่ามาดูแล้วแล้วหายนะ <laughs> อย่ามาดูแล้วหายนะเพราะเพราะว่าถ้าดูแล้วหายนะครับคือเราจะไปทุ่มกับเลขตัวนั้นเยอะนะครับนะถ้าดูนะครับถ้าจะติดตามแนะนำให้ตามตลอดนะครับตามตลอดตามทุกไลฟ์สด ยิ่งดี ตามทุกไลฟ์สดยิ่งดีครับ นะอย่าตามแล้วหายครับถ้าตามแล้วหายมันเหมือนกับ มันเหมือนกับ ผมคือจังคือจังแบบ คือจังผมให้เรียกบ่เหมิดเนี่ยนะครับนะนี่เยอะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับทุกการไลฟ์สดฝากแชร์ด้วยเด้อทุกคนนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเลขทูปนะครับเลขตัวเปิดต่อไปจะเป็นเลขก่อนอั้นนะ อันนี้เลขตัวเปิดอันนี้ก็ รีบมาให้ก่อนนะครับรีบมาให้ก่อนเพราะว่ามันจะมาแรงนะครับมันจะแรง อ่ามันสิมาแห้งแห้งหลายเติบนี่นี่นี่คือคู่นี่นะครับนะเห็นแล้ว อย่างน้อยนะครับเอาสักหนึ่งใบนะติดกระเป๋าไว้พี่น้องติดกระเป๋าไว้สักหนึ่งใบ นะครับเนาะ ไม่น้อยก็มากนะครับ นะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เฉลยเลยเลิกเฉลยเลยแล้วกันนะครับคือเลขคู่นี้พี่น้อง ห้าเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ย <laughs> บ่ค่อยขึ้นแจ้งเตือนนะครับคุณน้อมนะครับใช่ครับ ไม่ค่อยขึ้นแจ้งเตือนเลยนะ อ่ะเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ แคปไว้เลยนะทุกคนแคปไว้เลย ผมก็จะแคปเหมือนกันนะครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดครับ แอดแอด แอดแอดเลขที่ออกนะครับอ่าเลขที่ออก เลขที่ออกนะครับนะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะโซกโซกมันมานพี่น้องนะครับเนาะ อ่าขอให้ลูกเพจนะครับหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามผมทุกคนนะครับ นะประสบความสำเร็จนะครับมักบ่มักนะครับชอบไม่ชอบชั่งใจดูนะครับนะถ้าชอบนะครับ แนะนำเล่นได้แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับอย่าเล่นเด็ดขาดนะผู้ใดบ่มักอย่าเล่นเด็ดขาด บ่ว่ามันสิเป็นเลข อ่าเป็นเลขแบบ ดังส่ำใดนะครับถ้าไม่ชอบใจไม่ชอบอย่าเล่นนะครับ คันใจเฮามักนะครับเสื้อโลดนะครับ ไผห้ามผมว่าฟังดอก <laughs> นั่นบ่นะครับทายถูกด้วยแปดเจ็ดนะครับคุณน้ำ